แบ่งปันความรู้ต้นไม้โตเร็วกันนะครับ เมื่อก่อนก็จะมีคนแนะนำเป็นต้นกระถินเทพากฐินนรงค์หรือไม่ก็เป็นไม้ใช้งานอย่างต้นยูคาลิปตัสนะครับ ไม้เมืองนอก เพิ่งรู้ครับว่าบ้านเราก็มีไม้ที่โตเร็ว ถ้าใครรู้เพิ่มเติมก็แจ้งได้นะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าคำว่าบ้านถ่อนนะฮะบ้านถ่อนอย่างนี้นะครับ เป็นชื่อต้นไม้นะครับ ก็คือต้นนี้เลยครับ ผมมาเจอในสวนแล้วก็ไม่ยอมตัดทิ้งครับ เพราะว่าแมลงทับมาเกาะกินใบครับ ชอบแมลงทับอยากให้เขาอยู่นานๆ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้ ปรากฏว่า ตกมาเองนะครับ เราไม่ได้ปลูก พอปล่อยทิ้งไว้เนี่ยต้นไม้ต้นเล็กๆอย่างนี้ครับก็คือต้นถ่อนหรือต้นทิ้งถ่อนนะครับ บางทีเขาก็เรียกว่าต้นนุ่มหวานะฮะและแต่จะเรียกกันหลากหลายที่ครับ คล้ายๆกับต้นพลึกหรือต้นซึก หรือถ้าเกิดว่าใครดูง่ายๆ ก็นึกว่าต้นจามจุรีต้นก้ามปู จริงๆไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวหลังจะเล่าให้ฟังว่าต่างกันอย่างไร วันนี้ขอคุยเรื่องต้นถ่อนก่อนเลยครับ นี่คือต้นถ่อนครับที่สวนของผมเองนะครับ มีประโยชน์ก็คือว่าแก่นบำรุงกำลังนะครับ เปลือกบำรุงธาตุแก้หืดแก้ไอ แล้วก็ใบอ่อนนี่ลวกกินกับน้ำพริกกินกับลาบกับจิ้มแจ่วได้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ดีแล้วก็เนื้อไม้ก็ครับ ทั้งโตเร็ว อย่าแค่ทำฐานนะครับ มีคนบอกว่าไม้ของต้นถ่อนเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ดีมากเหนียว แข็งแรงก่อสร้างได้ ถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมก็แจ้งได้นะครับ ค้นมาได้ประมาณนี้เลยครับ
โอ้ หุ้มไม่มิดเลย
ทิ้งถ่อนใหญ่มากๆเลย แมงทับก็ชอบนะทิ้งถ่อนกินได้ด้วยยาอุชนะ ทิ้งถ่อนกินได้เนี่ย โตเร็วมากๆเลย ผมไม่ได้จำหน่ายเมล็ดนะครับ เพียงแค่นำความรู้มาคุยให้ฟัง ไปเจออีกต้นหนึ่งต้นนี้เลยครับ ต้นนี้เป็นต้นที่เจออยู่ใน หน่วยงานราชการนะครับ สูงใหญ่มากๆเลยนะครับ สูงจริงๆครับ สูงแบบสูงใหญ่เป็นต้นไม้ที่สูงประมาณต้นจามจุรีเลยครับ แล้วก็มีเมล็ดในช่วงหน้าหนาวต่อหน้าแล้ง แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยติดเม็ดนะครับ อันนี้ฝ่อนะครับ ฝ่อคือไม่ติดเม็ด ไม่ติดเม็ด ฝ่อ อันนี้คือฝ่อ ฝ่อไม่มีเม็ดเนี่ย ไม่มีเม็ด เป็นเมล็ดลีบและก็แห้งนะครับ ไม่สามารถนำไปเพาะขยายได้ ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นมาในสวนของผมก็คือปลิวมาเองนะครับ หรือถ้าใครที่จะหาหน่อยก็ทางอีสานไม่ยากครับ มีเยอะจริงๆ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกเร็วปลูกง่าย ปล่อยทิ้งก็มีแก่นมีเนื้อเติบโตเร็วอย่างต้นนี้ครับ ในหน่วยงานราชการเนี่ย โตไป 4-5 คืบเลยครับ ใหญ่มหึมาเลย ไม่น่าเชื่อครับว่าต้นไม้ที่โตเร็วและยังสูงใหญ่ไม้ใช้งานได้ มีสรรพคุณมากมายก็คือต้นถ่อนนะครับ อย่าลืมครับว่าต้นถ่อนเนี่ยไม่เหมือนกับต้นพลึกต้นซึกนะครับ และก็แตกต่างจากต้นจามจุรีที่มีดอกสีแดง ถ้าเป็นต้นพลึกจะดอกสีเหลืองครับ แล้วก็ต้นทิ้งถ่อนต้นถ่อนเนี่ยยังมีอีกหลายชื่อครับ บางทีก็มีชื่อหล่อๆเท่ๆว่าพญาฉัตรทันนะครับนี่ชื่อหล่อมากเลยครับ ชื่อเท่มาก แล้วก็ต้นส่วนหรือต้น นมหวา นุ่มหวานะครับ ภาคกลางก็จะเรียกทิ้งถ่อนนะครับ ถ้าอีสานก็เรียกต้นถ่อน บางที่ก็จะเรียกสะบ้องหรือเซบ้อง อีกหลากหลายชื่อนะครับ ถ้าใครมีชื่อก็นำมาแจ้งได้ครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ต้นยูคาลิปตัสนะครับ ที่เราปลูกใช้เนื้อไม้กันเป็นไม้เนื้ออ่อน ใช้งานแค่ทำกระดาษหรือใช้ก่อไฟเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนต้นกฐินณรงค์ความสูงที่ผมเจอนะครับ ยังไม่สูงเท่าต้นทิ้งถ่อนครับ แต่กฐินณรงค์กฐินเทพา ไม้พันธุ์กฐินเนี่ยก็ถือว่าโตเร็วนะครับ โตเร็วใช้ได้เลยครับ ใครปลูกทิ้งไว้ครู่เดียวครับ ที่สวนก็มีเผลอแป๊บเดียวโตใช้งานได้เลยนะครับ บางคนก็นำไปสร้างบ้านก็มีถ้าปลูกสัก 10 ปี 15 ปี แต่ต้นทิ้งถ่อนนี่ครับ เป็นอีกไม้ชนิดหนึ่งที่หลายคนไม่รู้จักนะครับ อาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่าต้นอะไร นี่เลยครับ เขาโตแล้วก็สูงใหญ่ได้มากๆเลยครับ ต้องบอกเลยครับว่าสูงจนผมทึ่งครับ เคยเจอต้นใหญ่กว่านี้อีกนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ พอดีต้นนี้เนี่ยไปพบเจอแล้วเห็นว่ามันใหญ่มากๆเลยนำภาพ ต้นไม้ต้นทิ้งถ่อนเนี่ยฮะที่มีขนาดใหญ่มาฝาก แล้วก็ส่วนตัวเองที่สวนเมื่อก่อนก็ตัดทิ้งหมดครับ แต่หลังๆมาเก็บไว้เพราะว่าอยากให้แมลงทับเข้าสวนครับ ผมเป็นสวนอินทรีย์ เห็นแมลงทับมากินใบทิ้งถ่อนนะชอบมากๆครับ นี่เลยครับ ในปีแรกๆเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าต้นนี้ต้นอะไรนะฮะ ยังถามเขาอยู่ว่าเอ๊ะชาวบ้านต้นอะไร ถึงได้มารู้ว่านี่คือของดีครับ แมลงกินได้ คนก็กินได้ แถมยังมีประโยชน์มากมาย อย่าลืมค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ ใครมีข้อมูลต้นไม้ที่โตเร็วๆ ปลูกง่ายๆนะครับ มีประโยชน์ก็มาแจ้งมาแชร์ความรู้กันได้นะครับ นี่คือต้นทิ้งถ่อนที่สวนผมครับ แล้วก็แมลงทับหล่อๆ สวยๆ ตัวนี้เลยครับ ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ subscribe นะครับผม SuanTidDao รักโลก รักไม้ รักป่า เก็บความรู้ส่งต่อให้ลูกหลานกันนะครับ
มาปลูกป่าด้วยกันนะครับ